นี่เพื่อนๆดู ปุ๋ยได้แค่สี่กระสอบนะคะ เอาไปไม่หมดเดี๋ยวค่อยซื้ออีกไอ้ สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า วันนี้เข้าเมืองนะคะช้อปปิ้งช้อปปิ้งยะไม่ชัด
Mir shopping, shopping, dann happy.
เมียช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
We are happy. Go shopping.
เมีย go shopping กัน happy happy เย็ดเย็ดแลกเช่นนะ สุรตัน
Weinen.
สุรตันไหวเน่นตอนไปตอนไปยิ้มบานแฉ่งเลย ขากลับมา กระเป๋าแบน อากาศไม่ดีเพื่อนๆโอ้นกถ่ายไม่ทันนกมาหากินไอ้ อะไรนะข้าวสาลีที่มันร่วง มันเป็นทางเกวียนนะสมัยก่อนเนี่ยทางตรงเนี้ยมันก็เลย เลยอะไรนะโอ้มันไม่ตรงอ่ะ <laughs> เขาทำเอาเอาทำเอาตามตามทางเกวียน เพื่อนๆใบไม้เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วสวยเนาะ กำลังจะเริ่มนะยังไม่เหลืองถ้าเหลืองสวยๆเนี่ยใบไม้พวกเนี้ย นะ ถึงแล้ว นี่เพื่อนๆดู ปุ๋ยได้แค่สี่กระสอบนะคะ เอาไปไม่หมดเดี๋ยวค่อยซื้ออีกไอ้ ดินดินไปปลูก อ่า ไอ้นั่นน่ะ เนาะเดี๋ยวยายไปถ่ายให้ดูที่บ้านเด้อ นี่มาซื้อของทีก็อย่างนี้แหละ <laughs> ฝนตกเพื่อนๆ <laughs> ยายนั่งรอแฟนยายในรถมาอีกห้างหนึ่ง แฟนยายไปไปเอ่อเอาไปหาซื้อด้าม ด้ามอะไรนะที่ยายขุดขุดดินน่ะมันหักอืม ก็เลยนั่งรออยู่ในรถ ลุยฝนเอาของใส่รถเมื่อกี้ออกจากห้างเนี่ยห้างเนี้ยเมื่อกี้ นี่นะคะเพื่อนๆฝนตก เอาของเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> จอดรถไว้หน้าบ้านเดี๋ยวก่อนเด้อว่าจะมาว่าจะมารีวิวของให้ เอฟ ซี ดูมันรีวิวไม่ได้ เนาะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน กินข้าวกับอะไรดีล่ะวันนี้ซื้อมาม่ามาด้วยมีมาม่านะไปเอามาม่ามาต้มกินดีไหม เดี๋ยวให้มันหยุดตกก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเอาของเยอะด้วยหมดไปโอ้หลายตังค์อยู่นะวันนี้นานๆออกไปทีนึง มาฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวยายจะมารีวิวของให้ดูยกของออกจากรถก่อนนี่นะคะได้ได้ดิน ดินปลูกดอกไม้เนี่ยนะคะ เอ่ มาสี่ถุงจริงๆยายจะเอา สิบถุงน่ะแต่ว่ามันเงี้ยแหละมันใช้มาไม่ได้ เอามาทีละนิดทีละนิดเท่านี้แหละยายมีอยู่อีกกระสอบหนึ่งอยู่ในอยู่ในโรงรถ เนี่ยได้ดิน แล้วได้อันเนี้ยได้ยายค่อยไปรีวิวให้ดูนะ ไอ้นั้น ไม้มาเผาไฟ เนาะเดี๋ยวจะบอกราคาให้ดูส่วนดินเนี่ยถุงหนึ่งก็ประมาณถุงละ อ่าประมาณถุงละร้อย ถุงละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เท่ากับปุ๋ยบ้านเราเลยเนาะ ส่วนอันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะรีวิวถือโอกาสรีวิวซะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หนักเดี๋ยวก่อน ดูเอานะคะของเก่ากับของใหม่เนี่ยอันนี้แพงนะอันนี้เอ่อพันกว่าบาท พันกว่าบาทส่วนอันนี้ ประมาณห้าร้อยบาท เนาะ อันนี้ประมาณห้าร้อยบาทอันนี้พันกว่าบาท ดูมันแตกต่างกันเนาะ แตกต่างกัน พอดีเนี่ยมันเสีย ไอตัว ไม้ด้ามเนาะเขาเรียกด้ามมันเสียมันหักเนี่ยตรงนี้มันหัก มันใช้ไม่ค่อยถนัดปกติเราจะขุดเราก็จะจับตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยจะจับตรงนี้ เนาะ ทีนี้ไอ้ที่ ที่จับมันหัก แต่ที่เมืองนอกเขาก็จะมีพวกนี้ขาย แฟนยายจะไปซื้อตัวนี้แหละจะไปซื้อไม้อย่างเดียวผลสุดท้าย ไม้กับตัวนั้นน่ะ ไม้อย่างเดียวกับตัวนั้นอย่างเดียวราคาเท่ากันเพื่อน เนาะสิบสิบสิบสองยูโรหรือเท่าไหร่นะ ประมาณ ประมาณตีว่าห้าร้อยบาทเนาะเนี่ยทั้งไม้ทั้งไอ้นั่นราคาเท่ากันแฟนยายก็ถือซื้อมาทั้งไอ้นี่เลย ซื้อมาทั้งนี้เลยถ้ามันไม่ดีก็ค่อยถอดไม้มาใส่ตัวนี้แต่อันนี้มันจะใส่ยากหน่อยเนี่ยฮะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไขควงน่ะเห็นไหมมันใส่ยังไงยายก็ไม่เข้าใจแฟนยายก็ดูแล้วมันก็ ลำบากนะมันมีไอ้นั่นอ้อมมาปกติมันจะชอบหลุดนะ ใช่ไหมอันนี้มันอย่างนี้มันไม่หลุดเห็นไหมของดีกับของไม่ดีมันต่างกันพันกว่าบาทกับแปะห้าร้อยน่ะอืมเนาะ เนี่ยมันก็เวลาเรามันในนั้นมันก็ไม่หักเนาะเวลาเรางัดนะนี่มันมี แต่ว่ามันไม่ใช่ไขควงอะนะนี่เนาะ นี่แหละ อ่ะทีนี้มาขนของออกจากรถ นี่นะคะ ได้หมูบดมาเยอะเลยมันลดราคาแฟนยายซื้อมาเพียบอีกแล้วหมูบดนี่ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวนี่ตอนแรกว่าจะต้มมาม่านี่ต้มยำ เนาะ เราจะมาดองไอ้นั่น เนาะเดี๋ยวยายก็ไปถ่ายให้ดู โอ้ย นี่นะคะ อันนี้คือไม้ ไม้ไม้ที่เขามาบด บดบดแล้วก็อัดเป็นเป็นอันเนี้ยเนี่ย อัดเป็นแท่งนะ ที่อันนี้คือซื้อมาเผาไฟผิงนะคะเพื่อนๆแฟนยายลองซื้อมาเผาดู ไม่ใช่ไม้เป็นแท่งๆที่ยายอันนี้แบบเนี้ย เนี่ยเขามัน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 เหมือนที่เขาเอาไปบดแล้วเขาก็มาอัดเป็นแท่งเนี่ยสิบกิโลนะคะเนี่ย เนี่ยสิบกิโล ร้อยกว่าบาทนิดๆหนึ่งร้อยบาทนิดๆเนี่ยเอามาเผา <laughs> เผาทำ ทำความอุ่นนะหน้าหนาว แฟนยายลองซื้อมามาดู เพราะว่าไอ้ไม้ไม้ตัวนั้นสั่งก็ไม่ยอมเอามาให้อีกทีหนึ่ง แฟนยายโทรไปสองรอบแล้วเหมือนไปง้อเขา ก็เลย ไม่โทรอีกแฟนยายบอกว่าให้โทรอีกแกไม่ยอมโทร เนาะ นี่สิบกิโล นี่ไงมันจะเป็นเศษเศษอย่างนี้นี่ เหมือนขี้เลื่อยนั่นแหละเพื่อนๆไม้ มามาดูกันว่าได้อะไรมั่งวันนี้ไม่ได้ไปธุระนะวันนี้ไปซื้อของโดยเฉพาะ <laughs> ไปซื้อของโดยเฉพาะ นี่ซื้อ ไม่เคยซื้อหรอกนะนะปีหนึ่งยายซื้อสักประมาณสองขวดหรือเปล่าสองขวดไม่เกินสามขวดซื้อแบบว่าเวลาแขกมาบ้านอะไรเงี้ยก็ซื้อมาเนาะ ซอสมะเขือเทศเห็นไหมยายไม่ค่อยได้ทำซอสมะเขือเทศเพราะว่าไม่ไม่กินเนาะ ก็เลยไม่ทำมีเยอะก็ไม่ทำแค่ต้มต้มแล้วก็แช่ไว้เอามาทำซุปทำอะไรแต่ว่าซอสมะเขือเทศไม่ค่อยได้ทำเนาะนี่อันนี้แฟนยายซื้อมาเยอะเลยหมูบดหมูบดเขา เขาผสม เครื่องปรุงมาแล้วฝรั่งเขาจะกินสดๆนะกินดิบๆสดๆมาทาขนมปังกินเนี่ยแต่ยายไม่เคยกินไม่เคยกินแบบสดๆเนาะซื้อมาเยอะเลยมันลดราคา กิโลละสามยูโรเก้าสิบ ประมาณร้อยห้าสิบบาท กิโลหนึ่งนะหนึ่งกิโลอันนี้ไม่ใช่หนึ่งกิโล นะ นี่ มาม่า หกสิบกรัมเพื่อนๆเขาเล็กเล็ก ต้มยำไม่รู้ว่ามันจะอร่อยเหมือนของบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยยายบังเอิญเดินไปเจอ ก็เลยเดี๋ยวจะลองกินดูอันนี้บังเอิญไม่ได้ตั้งใจว่าไปเจอเดี๋ยวจะมาลองชิมดูมาม่า ไม่รู้ว่าจะ อันนี้สามชั้นซื้อมาแฟนยายไว้จะซื้อหมูครึ่งตัวถามไปถามเขาอยู่มันยังแพงอยู่รอดูเขาลดราคาก่อนอันนี้คือเขาไม่ได้ลดราคาไปถามว่าครึ่งตัวเท่าไหร่ ก็มันยังแพงอยู่นิดอีกอย่างหนึ่งตู้แช่แข็งก็ยังเต็มอยู่ <laughs> ไม่มีที่ว่างก็เลยยังไม่ได้ซื้อหมูซื้อมาวันก่อนจะหมดแล้วนะคะเหลืออีกไม่เท่าไหร่ไอหมูที่ซื้อมาหนึ่งตัววันก่อนมีคนว่าท้ากินนานแค่ไหนถึงจะหมดอันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะอยากอากาศอากาศ ฝนตกตกอยากกิน หมูกระทะว่าจะไม่รู้ว่าจะหั่นได้หรือเปล่าอยากจะหั่นบางๆไม่รู้ว่าจะหั่นได้เปล่าย่างกินในกระทะเนาะ หมูกระทะ เนาะลองดูก่อน ขนมปังนี่ก็หมดพอดีเลยก็ซื้อมาหลายวันเหมือนกันอันนี้ กลางคืน ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เวลาตอบคอมเมนต์เวลาเวลาหิว <laughs> สามอย่างสามรสชาตินะคะนี่ ซื้อมาไว้เนี่ย ซื้อมาไว้ มะนาว หอมใหญ่หมดแล้วนะ ถูกถูกหอมเขาเนี่ยเนี่ยสองกิโล ประมาณห้าสิบบาทมั้ง หนึ่งยูโรกับอีกเท่าไหร่นะหนึ่งยูโรมันก็ตอนนี้เงินขึ้นก็เกือบเกือบสี่สิบบาทเนาะหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรสิบเซนต์หรือว่าอะไรนี่แหละประมาณห้าสิบบาทนะ สองกิโลนะหอมใหญ่ มะนาว หอมใหญ่มะนาว อันนี้ก็มะนาวอีกมะนาวแบบสีเขียวกับสีเหลือง มาม่า แปรงฟัน อะไรเนี่ย สบู่สบู่ สบู่นีเวีย อันนี้เครื่องปรุง เนี่ยยายจะมาทำ เชิญข้างบ้านมากินข้าววันนั้นไปกินข้าวบ้านเขาลีลามากละข้างบ้านสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วเดี๋ยวบอกนะเออยายบอกว่างวันไหนกินข้าวบ้านยายเออเดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวป่านนี้แล้วก็ยังไม่บอกสักทีหนึ่งเนาะยายจะทำเอาปลาแบบจะทำแบบห่อหมกแหละแต่จะใส่ซอสของเขาเนี่ยแหละเพราะว่า คือ เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่กินเผ็ดอะเนาะฝรั่งก็เลยจะทำแบบห่อหมกแต่จะเอาซอสตัวนี้ใส่ไปก่อนคิด คือ ไทยไทยครึ่งหนึ่งฝรั่งครึ่งหนึ่งอาหารฝรั่งเราทำไม่เป็นเนาะทำไม่เป็นกินไม่เป็นด้วย ขนมปัง เปียกฝนนะเนี่ยเออนี่ไงนี่ อันนี้ก็ขนมปัง อันนี้อะไรไม่รู้แฟนยายซื้อมา มันคืออะไร อะไรกันมันพวกเขาพวกที่เขาทาขนมปังกินอะไรพวกเนยพวก ชีสพวกอะไรนี่แหละยายไม่รู้จักหรอกยายไม่เคยกินสักทีหนึ่งยายซื้อโยเกิร์ตมายายชอบกินโยเกิร์ตอะโวคาโดผสมเอ่อแอปริคอตแอปริคอตพูดไม่ถูกอีกเดี๋ยวก็จะดราม่าอีกโอ้ <laughs> อันนี้ก็ขนมปังอีกนะคะ มาม่า สบู่ลักนี่แหละยายใช้สบู่นี่แหละอาบน้ำสบู่นี่แหละเฉยๆเนาะ ได้เหล้ามาสองขวดโอ้โอ้โอ้จะดองไอ้นั่นน่ะดองไอ้ผลไม้น่ะที่อยู่ตรงตัวเม่นมันก่อนติดใจเนี่ยดองแล้วอร่อย ดองผลไม้ผลไม้ดองเหล้า นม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 โอ้ยรีบรีวิวเดี๋ยวมันยาว นี่นี่นี่หมูบดนะคะ มาตั้งให้ต่างหากต่างหากนี่หมูบดจะได้รู้ว่าวันนี้จะซื้อเนื้อมาเลยโอ้หมดไป เกือบสองร้อยยูโร หมูบด เล่นเอ้ยไม่ใช่ตับ ตับตับวัว ตับหมูไม่ค่อยซื้อ ไม่ค่อยชอบกินตับหมูตับวัวโอเคอยู่ หมูบด ปลามาสองห่อปลาปลาแบบว่าปลาชิ้นอะไม่มีไม่มีกระดูกไม่มีเขาเลาะหนังเลาะเลาะกระดูกออกหมดแล้ว นม โอ้ยละลายหมดแล้ว <laughs> เนย เนยชีสเนยชีส เนย หมูบด กาแฟ กาแฟกาแฟกาแฟ อันนี้ตั้งใจไปซื้อนะ นี่อันนี้ มันเขามีสำเร็จรูปมันฝรั่งยัดไส้มีชีสอยู่ข้างใน เรียบร้อยไอเราไม่เคยซื้อของแบบนี้กินส่วนมากคนอายุมากๆคนแก่คนอะไรเขาจะซื้อของสำเร็จรูปแบบนี้แล้วเขาก็แค่ไปใส่ไมโครเวฟใช่ไหมวันก่อนที่ไปกินข้าวบ้าน น้องชายแฟนยายนะโอ้เขาทำอันนี้มันเป็นมันฝรั่งอะเนาะ ยัดไส้ชีสยัดไส้เนยอะไรข้างในไปกินข้าวบ้านน้องชายฝรั่งแล้วเขาก็มีแบบนี้แบบนี้เลยเออกินมาก็เอออร่อยดี ไอเราก็นึกว่าเขาทำเองอะเนาะเราไม่รู้เรื่องเนาะไม่เคยซื้อของสำเร็จรูปมากินส่วนมากก็จะทำเองเออว่า ทีนี้ก็ถามเขาเขาบอกว่ามันสำเร็จรูปเออ ก็เลยซื้อซื้อมาไว้เผื่อข้างบ้านมากินข้าวบ้านยายนะเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าว่ามาวันไหนก็เลยแบบว่าใส่ช่องฟรีซไว้เพื่อที่จะ เขาบอกว่าเออจะมากินวันโน้นวันนี้เราไม่สามารถที่จะแฟนยายไม่ไม่ใช่คนแบบว่าไปขับขับไปซื้อของมา ทำอาหารอะไรเงี้ยเราก็เลยใส่ช่องฟรีซไว้เลยเนาะ เออ นี่นะคะ เออหาตามล่าหา นาน <laughs> ซื้อมาทีเดียวเยอะเลยอ่า มะพร้าวนะอะไรนะมะพร้าวอ่ะกะทิกะทิ ตามล่ามาตั้งนานแล้วโยเกิร์ตพูดถึงโยเกิร์ตเนี่ย ชอบกินอะโวคาโด ไอ้อะโวคาโดเอ่อ สับปะรดกับไอ้ลูก แอปริคอตนี่แหละ อร่อยดี เนาะนี่แหละ ได้มาเยอะเลยเออร่วงแล้วนั่น เห็นไหม นี่ มาเดี๋ยวมาให้ดู นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> นี่หมูบดดูแฟนยายหมูบดเพียบเลย นะกินสดก็ได้แล้วเอามาทำอาหารก็ได้แต่ยายก็ไม่ค่อยชอบกินมันมีเครื่องปรุงบ้านเขาอยู่ในนั้น ยายไม่ค่อยชอบกินเครื่องปรุงบ้านเขาเนาะ เออนี่ก็ตับวัว นี่นะคะได้มาแค่นี้เลยเนาะ ดูก่อนโอ้ยมันมืดอีกแล้วว่าเห็นมันแดดออกไว้จะไปปลูกทิวลิปเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้อากาศดีพรุ่งนี้วันหนึ่งไม่ตกเดี๋ยวไปปลูกดอกทิวลิปกันเนาะ ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละเดี๋ยวยายก็จะทำการเอาลงไปห้องใต้ดินอีกไปแช่ แช่แข็งเนาะ ขนมปังก็ผ่าครึ่งครึ่งแช่ แบบนี้เพราะว่ากินทีเดียวไม่หมดก็เอาแบบครึ่งหนึ่งเนาะ ไป คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ